หน้านี้หน้าบักม่วงเหิมพี่น้อง เฮามาถนอมอาหารโดยการเฮ็ดบักม่วงหนึบพี่น้องมา ขั้นตอนก็ง่ายแสนง่าย เบิ่งคลิปนี้จบก็สามารถเฮ็ดได้เลยเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าเฮ็ดแบบใด ขั้นตอนก็คือให้พี่น้องเลือกบักม่วงแบบเหิมเด้อพี่น้องเด้อ ไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วเราก็มาฝาน ฝานเอาเปลือกออกแบบนี้ค่ะ ฝานเอาเปลือกออก แต่ยายต้อยมีบักม่วงเทิงสุกเทิงเหิมพี่น้อง แต่ผู้ใดมีบักม่วงหลายก็ให้เลือกเอาบักม่วงเหิมๆ เพราะเวลาเราต้มมันจั่งสิบ่เละแหมพี่น้อง ยายต้อยมีแบบใดยายต้อยเลยเอาแบบนั้น แนะนำให้เอาบักม่วงแก้วขมิ้นเด้อถ้ามีพี่น้อง เพราะเวลาต้มเฮ็ดออกมาแล้วมันสิสีเหลืองสวยน่ากินค่ะ หลังจากฝานเปลือกแล้วเราก็สิมาเฮ็ดเป็นชิ้น ชิ้นตามชอบเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมักชิ้นใหญ่ก็เฮ็ด ก็เฮ็ดซอยชิ้นใหญ่ เอาชิ้นตามที่เราชอบ แต่ยายต้อยมักเป็นชิ้นใหญ่ๆ เวลาเคี้ยวเวลากินมันสิหนึบๆดีนะพี่น้อง เราก็มาฝานแบบนี้ เฮ็ดเป็นชิ้นแบบนี้พี่น้อง ฝานไปเรื่อยๆจนเฮ็ดหมดพู้นล่ะพี่น้อง เนี่ยชิ้นแบบนี้ล่ะค่ะ แต่เลือกเอาบักม่วงเหิมๆเด้อ มันสิชิ้นสวยงามเวลาเราเฮ็ดออกมาแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นพี่น้อง เราก็จะมาใส่เกลือ เกลือติดปลายช้อนเด้อค่ะ เนี่ยยายต้อยเติมอีกนิดนึง ติดปลายช้อน น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใส่น้ำสี่ร้อยมิลลิลิตรพี่น้อง แล้วก็เราก็เอาน้ำตาลมาโรยเลย บักม่วงสามกิโลต่อน้ำต่อน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัมเด้อพี่น้อง แต่ว่ายายต้อยใส่ครึ่งกิโล เพราะว่าบักม่วงมันหวานอยู่แล้วนะ แล้วเราก็มาคลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน ที่เราเติมน้ำส้มสายชู เพราะว่าอยากให้ อยากให้รูปร่างบักม่วงคง คงสวยงามพี่น้อง บ่ให้เนื้อมันเละ เคล็ดลับ เคล็ดลับ อ่ะ บักม่วงบ้านเฮามันหลายเนาะพี่น้องเนาะ ยายต้อยก็เลยสิมาถนอมอาหาร ให้ไว้กินโดนๆก็คือ วันนี้ยายต้อยสิมาแนะนำการเฮ็ดมะม่วงหนึบเนาะพี่น้อง เฮาก็ปอกบักม่วงเอาหน่วยเหิมๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่อันนี้ของยายต้อยทั้งเหิมทั้งสุก มี มีแบบนี้ แต่ว่าถ้าอยากให้ดีก็คือให้ ให้เอาบักม่วงแก้วขมิ้นเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันสิเหลืองงาม มันสิเหลืองงามพี่น้อง หลังจากที่เฮาฝานเปลือกเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็มาหั่นแบบนี้แหละพี่น้อง หั่นยาวแบบนี้ตามชอบผู้ใดมักแบบใดก็หั่นแบบนั้นล่ะ หั่นแบบนี้แล้วก็ อันนี้บักม่วงประมาณ ประมาณสามกิโลเด้อพี่น้อง บักม่วงสามกิโลต่อน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็ใส่เกลือแตะปลายช้อน แล้วก็มีน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำสี่ร้อยมิลลิลิตรพี่น้อง เทลงไป คนให้เข้ากัน เราเอามาตั้งไฟ ตั้งไฟแล้วเราพยายามกด กดบักม่วงลงไปให้ท่วม ตั้งไฟประมาณให้มันเดือดขึ้นฟองพี่น้อง ตั้งไฟให้มันเดือดขึ้นฟองแล้วเราก็พักให้เย็นแล้วเราจั่งเอาไปตากแดด ประมาณสองถึงสามแดดพี่น้อง เราก็สิมีบักม่วงไว้เก็บกินโดนๆ อันนี้คือวิธีการถนอมอาหาร อีกอย่างหนึ่งนอกจากเฮ็ดบักม่วงแผ่นบักม่วงกวนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยายต้อยเฮ็ดอันนี้เพราะว่ามันเฮ็ดง่ายๆ ผู้ใดมักหวานหลายก็ใส่หลายเด้อพี่น้อง น้ำตาลกิโลหนึ่งยายต้อยใส่ครึ่งหนึ่งเด้นี่ แต่ว่าที่จริงตามสูตรมันต้องใส่กิโลหนึ่งเลย แต่บักม่วงมันหวานอยู่แล้วไง แนะนำให้ใส่แก้วขมิ้นเด้อค่ะ เพราะว่ามันสิเหลืองสวย เวลาไปตากมาแล้ว อันนี้เราก็รอรอไฟเดือด รอไฟเดือดให้มันขึ้นฟองพี่น้อง แล้วเราจั่งจั่งปิด ปิดแก๊สได้ที่แล้วเด้อพี่น้อง ถ้ามันขึ้นฟองเป็นแบบนี้ ให้พี่น้องปิดไฟเลยค่ะ บ่ต้องรอให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลละลายเห็นบ่พี่น้อง บ่ต้องรอเพราะหยัง เวลาเราเอาไปตากเนื้อบักม่วงมันสิแน่น มันสิบ่เหี่ยวแหมพี่น้อง มันสิบ่ฝ่อลงหั้นแหม ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็คือ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลย หลังจากรอให้ให้เย็นแล้วพี่น้อง เว้าถึงตอนตอนนี้คือเอายกลงบ่ต้องรอให้น้ำมันลดเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากพักให้เย็นแล้วเราก็ไปตากใส่กระด้งค่ะพี่น้อง